สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือรายการรู้ รอบโลก
วิทยาศาสตร์ รายการที่จะพาน้องๆทุกคนนะครับ ไปไขความลับของสิ่งมีชีวิต พืช พลังงาน และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติด้วยวิทยาศาสตร์ครับ
พี่แห้วครับเอาลูกโป่งมาทำอะไรนะครับ
ที่ลูกโป่งมีลักษณะพองและโตแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าเราเนี่ยเป่าลมลงไปนะครับทำให้ลูกโป่งโตและพอง ก็เหมือนกับเวลาเราหายใจเข้าไปแล้วท้องเราป่องนั่นเองครับ
ก็แปลว่าในท้องเรามีลูกโป่งสิครับ
ไม่ใช่หรอกครับ ในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ มีถุงลมที่คล้ายลูกโป่งที่เรียกว่าปอดครับ
อ๋อก็นึกว่าลูกโป่ง
คนเราเนี่ยสูดหายใจเข้าไปทำให้ท้องป่องเนี่ยนะครับ ก็เหมือนการทำงานของลูกโป่งนั่นเองครับ
เราหายใจเอาลมเข้าท้องใช่ไหมครับพี่แห้ว
ไม่ใช่หรอกครับ ที่เราสูดเข้าไปเนี่ยก็คือแก๊ส แต่จะเป็นแก๊สอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
เราจะมาตรวจสอบความแตกต่างระหว่างอากาศที่เราหายใจเข้าและหายใจออกกัน มาดูอากาศที่หายใจเข้ากันก่อน รวบรวมอากาศที่อยู่รอบๆเข้าไปในถุงพลาสติก ก่อนอื่นเรามาตรวจสอบสัดส่วนของแก๊สออกซิเจนในอากาศด้วยหลอดวิเคราะห์แก๊สกัน สัดส่วนของแก๊สออกซิเจนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเราจะตรวจสอบสัดส่วนของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ดูเหมือนจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศเพียงเล็กน้อย จากนั้นเราจะมาตรวจสอบอากาศที่หายใจออก สัดส่วนของแก๊สออกซิเจนลดลงเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ สัดส่วนของแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศที่หายใจเข้าและหายใจออกเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบนี้ หน้าอกของเราเคลื่อนไหวขณะที่เราหายใจเข้าและออก นี่คือภาพถ่ายเอ็กซเรย์หน้าอก ปอดที่เห็นเป็นสีฟ้าอ่อนกำลังเคลื่อนไหวไปตามจังหวะการหายใจ ส่วนนี้คือแบบจำลองปอดที่ทำจากลูกโป่ง เมื่อขยับฟิล์มที่ติดกับปลายแบบจำลองขึ้นและลง ลูกโป่งจะใหญ่ขึ้นและเล็กลงตาม ปอดของเราเคลื่อนไหวเพราะมีชั้นของกล้ามเนื้อซึ่งทำงานเหมือนกับฟิล์มในแบบจำลองนี้ นี่คือแบบจำลองของปอด อากาศจะผ่านเข้าไปในปอด ขั้วปอดแตกออกเป็นแขนงมากมาย อากาศที่หายใจเข้าจะเข้าไปในถุงเล็กๆที่ปลายแขนงขั้วปอด เรียกว่าถุงลม มีหลอดเลือดเล็กๆมากมายรอบถุงลม แก๊สออกซิเจนจะถูกดูดซึมเข้าไปในเลือดที่ตรงนี้ มาดูภายในด้วยกล้องชนิดพิเศษกัน อากาศที่หายใจเข้าจะผ่านเข้าทางหลอดลมนี้ จุดสีแดงกระพริบบนแผนภูมิร่างกายมนุษย์ที่ปรากฏทางซ้ายมือบอกให้รู้ว่ากล้องอยู่ตรงไหน เรากำลังจะลงไปในหลอดลม หลอดลมจะแตกแขนงเป็นขั้วปอดแยกเข้าไปในปอดทั้งสองข้าง แขนงขั้วปอดจะเล็กลงเรื่อยๆเมื่อแตกแขนงออกไป ถุงเล็กๆมากมายที่ปลายแขนงขั้วปอดที่ดูเหมือนพวงองุ่นคือถุงลม ถุงลมมีขนาดประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร อากาศที่หายใจเข้ามาไกลถึงขนาดนี้
คนเราเนี่ยนะครับสูดเอาแก๊สออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย ผ่านปอดเข้าไปสู่หัวใจ เมื่อปอดทำงานกับหัวใจนะครับ สูบฉีดเอาเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
แปลว่าเลือดของเราก็ต้องมีออกซิเจนสิครับ
ใช่แล้วล่ะครับ และซิลซิลรู้ไหมครับว่าในเลือดของเราเนี่ยมีแก๊สออกซิเจนมากแค่ไหนนะ
ไม่รู้สิครับ แต่ถ้าเราขาดออกซิเจนจะเป็นไรหรือเปล่าครับ
นั่นสิครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ
ในอากาศของคนเราปกติที่เราหายใจกันเนี่ยครับมีออกซิเจนอยู่ประมาณหนึ่งในห้าหรือประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เมื่อไหร่ที่ออกซิเจนในอากาศน้อยลงไม่ว่าจะจากการเผาป่าหรือสภาพแวดล้อมที่แย่ลงหรือโลกร้อนก็ตามนะครับถ้ามันลดลงมาเพียงนิดเดียวจาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นิดเดียวเองนะครับสมองของคนเราจะรับรู้ได้ก่อนเลยครับแล้วก็จะเกิดอาการมึนเพลียเหนื่อยเป็นอาการแรกๆเลยครับที่เกิดจากการขาดออกซิเจนครับผมอาการพร่องออกซิเจนนะครับจำง่ายๆเลยครับพร่องออกซิเจนก็คือขาดออกซิเจนแต่ทีนี้จะขาดมากเท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับปริมาณของมันนะครับลักษณะการขาดแต่ละระดับเนี่ยครับจะทำให้เกิดเรื่องของอาการผิดปกติที่ต่างกันไปขาดระดับน้อยก็ป่วยน้อยนะครับเช่นอาจจะแค่มึนศีรษะขาดระดับมากหน่อยอาจจะถึงขนาดหมดสติเสียชีวิตได้ครับ
แก๊สออกซิเจนนะครับมีความจำเป็นต่อระบบการหายใจของคนเรานะครับถ้าหากเราเนี่ยเกิดอาการที่เรียกว่าพร่องออกซิเจนหรือได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอก็อาจจะมีอันตรายถึงกับชีวิตได้เลยนะครับ
อันตรายถึงชีวิตก็แปลว่าเสียชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือบางทีเนี่ยอาจจะหมดสติก็ได้นะครับดังนั้นอย่าให้ร่างกายของเราเนี่ยต้องตกอยู่ในภาวะที่เรียกว่าอาการพร่องออกซิเจนครับวิทยาศาสตร์แทรกซึมอยู่ทุกที่และทุกๆอย่างรอบตัวเรารอให้เราเข้าไปสัมผัสและเรียนรู้อีกมากมาย
เพียงแค่สังเกตตั้งคำถามคิดต่อยอด โลกใบใหญ่ก็จะถูกย่อให้เล็กลงด้วยวิทยาศาสตร์ครับ
รู้รอบโลกวิทยาศาสตร์วันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ